ท่านพ่อ ท่านป้าอีวลีนสบายดีไหมครับ โถท่านพ่อ ท่านป้าอีวลีนซ่อนตัวอยู่ที่นี่ก็น่าจะบอกกันบ้าง ผมจะได้ไปขอวิชาจากท่านป้า เพื่อไปจัดการกับไอวิว
อดทนอีกหน่อยเถอะไรอัน รอให้ป้าของแกแข็งแรงก่อน เขาจะกลับมาถ่ายทอดพลังมนต์ดำให้กับพวกเรา <laughs> ทีนี้แหละ พวกเราก็จะยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองเวทมนต์ ใครหน้าไหน ก็จะทำอะไรพวกเราไม่ได้ <laughs>
แล้วนี่ป้าอีวลีนไปไหนครับ
ไม่รู้ ป้าแกไม่ยอมบอก มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้
ใครครับ
โอมิ พ่อมดที่ถูกขังอยู่ในถ้ำคากับป้ายูลีน
เซรีน่า ฉันมีข่าวดีมาบอก สภาเวทมนต์อนุญาตให้แม่มดสมัครเป็นผู้แทนราษฎรพ่อมดแม่มดได้แล้ว
เอาไว้ก่อนนะเปเรสฉันมีเรื่องสำคัญต้องไปทำ
เดี๋ยว บอกมาก่อนว่าเรื่องอะไร
เร็ว คุณยายคะ
ยาย
คุณยาย คุณยายตาฮีล่าคะ
มีอะไร
คุณยาย เกิดอะไรขึ้นครับ
กินยาผิดสำแดงไปหน่อย เธอมีอะไรก็ว่ามา
เซรีน่ามีเรื่องสำคัญจะมาบอกคุณยายครับ
แล้ววิวล่ะคะ วิวอยู่ที่ไหน
ไปโลกมนุษย์
ฮะ ไปทำไมคะ
นี่ เธอไม่ยุ่งสักเรื่องหนึ่งจะได้ไหม มีธุระอะไรก็ว่ามา
คือ ลีน่าได้ยินคุณพ่อกับพี่ไลอันคุยกันนะคะว่าพ่อมดคนที่ชื่อโอมิเป็นคนเดียวที่รู้ว่าป้าอิวลินคิดจะทำอะไรอยู่
พ่อมดโอมิที่ถูกจองจำในถ้ำคาเพราะว่าฆ่าครอบครัวตัวเองน่ะเหรอ
ใช่ค่ะคุณยาย
แล้วทำไมพ่อเธอถึงรู้เรื่องนี้อ่ะ
ป้าอิวลีนหนีมาขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อค่ะ
เอ้า แล้วนี่ เธอมาบอกฉันเรื่องนี้ไม่กลัวว่าพ่อเธอจะถูกจับหรือยังไง
ลีน่ายึดมั่นในความถูกต้องค่ะ ถ้าสิ่งที่คุณพ่อทำจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อมดแม่มดเมืองเวทมนต์ลีน่าก็ไม่เห็นด้วยค่ะ
ฉันว่า ฉันรู้สึกชอบเธอมากขึ้นแล้วล่ะ
ไม่แปลกหรอกครับคุณยาย ใครอยู่ใกล้เซรีน่า ก็ต้องชอบ
แต่นายรู้ใช่ไหม ว่าฉันชอบใคร ลีน่าว่าพวกเราไปตามเอาความจริงจากพ่อมดโอมิดีกว่าค่ะ พวกเราจะได้รู้ว่าป้าอิวลินคิดจะทำอะไร พวกเราจะได้ป้องกันกันทันค่ะ
แต่พ่อมดโอมิ คงจะไม่ยอมปริปากบอกอะไรง่ายๆ ต้องมีตัวช่วย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ